ขนมเปี๊ยะช็อกลาวายั่วๆมาแล้วจ้า จะมีหรือไม่มีเตาอบก็ทำได้ คลิปนี้ป้าหนึ่งจะมาสอนอบด้วยเตาอบ หม้ออบลมร้อน หม้อทอดไร้น้ำมัน และเตาแก๊ส เริ่มต้นทำไส้กันก่อนค่ะ ไส้ขนมเราจะใช้น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัม หรือเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงกับ สาม ช้อนโต๊ะ และ หนึ่ง ช้อนชา ผงโกโก้ สี่สิบ กรัม หรือ แปด ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวโพด หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ถ้าอยากได้ไส้ลาวาที่มันหนืดขึ้นสามารถเพิ่มแป้งข้าวโพดเป็น สอง ช้อนโต๊ะได้ค่ะ เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา นมข้นจืด สองร้อยสามสิบห้ากรัม หรือเศษสองส่วนสามถ้วยตวงกับ สาม ช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน ตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งไฟนะคะ เมื่อเข้ากันดีแล้ว นำขึ้นตั้งไฟอ่อนคนตลอดเวลาจนกระทั่งส่วนผสมเดือดแบบนี้นะคะ เมื่อเดือดแล้วยกลงจากเตาเลยค่ะ เติมกลิ่นวานิลาลงไปเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา เนยจืด หกสิบ กรัม หรือเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง เทใส่ลงไปเลยนะคะ คนจนกระทั่งเนยละลายหมด คลิปนี้ป้าหนึ่งใช้เนยโฮมเฟรชโก เนยแท้เนยดีของคนไทย วันนี้เขามาในแพ็กเกจใหม่ ฉลองครบรอบ สิบห้า ปีของเนยโฮมเฟรช แต่ว่าแพ็กเกจเขายังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์พื้นดำลายทองนะคะ แสดงถึงความเป็นตัวตนในแบบฉบับโฮมเฟรช เนยโฮมเฟรชเนี่ยเขาบอกว่ามีไขมันเนย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีไขมันพืชเจือปน เขาเป็นเนยหมักที่ใช้ครีมเป็นวัตถุดิบ แล้วเติมไขมันเนยเพิ่มเข้าไปในจำนวนเท่าๆกันทำให้เนยตราโฮมเฟรชโกมีกลิ่นหอม และมีรสชาติที่จัดจ้านเข้มข้นต่างออกไป ใครได้ลองก็ต้องติดใจค่ะ หลังจากคนจนกระทั่งเนยละลายหมดแล้ว เทส่วนผสมที่ได้ลงในพิมพ์เลยค่ะ ป้าใช้พิมพ์กุหลาบซิลิโคนขนาด ห้า เซน เราจะเทให้เต็มพิมพ์ได้ทั้งหมด สิบสอง พิมพ์ค่ะ น้ำหนักของไส้จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบห้า กรัมต่อพิมพ์หนึ่งอันนะคะ ใครไม่มีพิมพ์ซิลิโคนเหมือนป้าสามารถนำไส้ที่ผสมได้ เทใส่ลงไปในถาดหรือในกล่อง จากนั้นนำไปแช่ช่องฟรีซจนกระทั่งเซ็ตตัวแข็ง แล้วค่อยใช้ที่ตักไอศครีมตักขึ้นมาทั้งหมด สิบสอง ก้อนก็ได้ค่ะ หลังจากเทใส่พิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะ นำไปแช่ตู้เย็นช่องแช่แข็งเลยค่ะ แช่อย่างน้อย แปด ชั่วโมง หรือจนกระทั่งเซ็ตตัวแข็งพอที่จะแกะออกจากพิมพ์ได้ อาจจะใช้เวลาในการแช่นานกว่านี้หรือน้อยกว่านี้นะคะ ขึ้นกับประสิทธิภาพของตู้เย็นด้วย เมื่อเซ็ตตัวแข็งดีแล้วก็แกะออกจากพิมพ์ได้เลยค่ะ แกะเสร็จแล้ววางเรียงลงบนถาดหรือภาชนะที่ปูรองด้วยถุงแกงหรือแรปพลาสติกนะคะ ตัวไส้เมื่อนำออกมาจากช่องแช่แข็งแล้วเขาละลายไวมากนะคะ ดังนั้นขั้นตอนนี้ต้องทำให้ไวค่ะ ถ้าแกะออกมาแล้วลายไม่คมไม่สวยไม่ต้องตกใจนะคะ เราไม่ต้องการลายของมันค่ะ ย้ำอีกรอบนะคะ ไส้ละลายไวมาก รีบแกะค่ะ เมื่อแกะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้รีบนำกลับไปแช่ช่องแช่แข็งจนกว่าจะใช้งาน มาเตรียมแป้งชั้นนอกกันนะคะ ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ สองร้อยสิบ กรัม หรือ หนึ่งถ้วยตวงครึ่งกับอีก สอง ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย สี่สิบแปด กรัม หรือ สี่ ช้อนโต๊ะ ผงโกโก้ สามสิบ กรัม หรือว่า หก ช้อนโต๊ะ คนให้ส่วนผสมกระจายตัวเข้ากัน เสร็จแล้วทำหลุมตรงกลางไว้นะคะ ไข่ไก่ สอง ฟอง ป้าใช้ไข่ไก่เบอร์สองนะคะ ตีให้แตกก่อนแล้วเทลงไป ตามด้วยน้ำเย็น สอง ช้อนโต๊ะ เนยจืด สามสิบ กรัม หรือ สอง ช้อนโต๊ะ ให้นำไปละลายนะคะ เมื่อละลายแล้วตั้งทิ้งไว้ให้หายร้อนก่อน ค่อยนำมาใช้งาน คนให้พอเข้ากัน อย่างที่บอกไปแล้วว่าเนยโฮมเฟรชโกไม่มีไขมันพืชเจือปน เนยโฮมเฟรชโกทำจากไขมันนมที่ได้จากครีมสด และไขมันเนยในปริมาณที่เท่ากัน ที่เหลือคือเนื้อนมที่ปนอยู่ ซึ่งอย.อนุญาตให้มีเนื้อนมปนได้ไม่เกิน สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนยโฮมเฟรชสามารถหาซื้อได้ที่ร้านอุปกรณ์เบเกอรี่ มี สอง ขนาดนะคะ ขนาด หนึ่ง กิโลกรัม และขนาด ห้า กิโลกรัม สามารถติดตามข่าวสารได้ที่แฟนเพจ Facebook เนยโฮมเฟรชค่ะ หลังจากคนพอเข้ากันดีแล้วนะคะ จับแป้งที่ได้มานวดด้วยมือค่ะ เป็นเวลา ห้า นาที จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ หาอะไรคลุมแป้งแล้วพักแป้งทิ้งไว้เป็นเวลา สามสิบ นาที ไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะ มาเตรียมแป้งชั้นในกันค่ะ ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ หนึ่งร้อย กรัม หรือเศษ สามส่วนสี่ ถ้วยตวงกับอีก หนึ่ง ช้อนชา ผงโกโก้ สิบ กรัม หรือ สอง ช้อนโต๊ะ คนให้แป้งและผงโกโก้กระจายตัวเข้ากัน เนยจืด หกสิบ กรัม หรือเศษ หนึ่งส่วนสี่ ถ้วยตวง นำเนยไปละลายแล้วตั้งทิ้งไว้ให้เย็นก่อนใช้งานนะคะ เนยโฮมเฟรชเขาใช้วัตถุดิบหลักครึ่งหนึ่งเป็นวัตถุดิบจากในประเทศค่ะ ทำให้ไม่ต้องแบกรับต้นทุนที่สูง จึงสามารถผลิตเนยแท้ในราคาที่ไม่สูงจนเกินไปได้ให้คนไทยได้มีเนยดีๆ
ทำให้
กรรมวิธีดั้งเดิม โดยที่วัตถุดิบมาจากคนไทย ผลิตจากคนไทย และเพื่อคนไทยด้วยกันเองค่ะ คนให้ส่วนผสมพอเข้ากัน จากนั้นใช้มือนะคะ นวดนวดนวดจนกระทั่งแป้งจับตัวกันเป็นก้อน ปั้นได้ แป้งที่ได้จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ คือเขาจะสามารถปั้นเป็นก้อนได้ก็จริง แต่ว่าเขาจะไม่มีความเหนียว ไม่มีความยืดหยุ่นนะ เมื่อหักออกเขาจะแตกออกจากกันได้ง่ายๆแบบนี้ค่ะ หาอะไรคลุมแป้งแล้วพักแป้งทิ้งไว้เป็นเวลา สามสิบ นาที เหมือนกับแป้งชั้นนอกนะคะ ไม่ต้องแช่ตู้เย็นเด้อ หลังพักแป้งแล้วนะคะ นำแป้งชั้นนอกแบ่งออกเป็น สิบสอง ชิ้นเท่าๆกัน แป้งหนึ่งชิ้นจะหนักประมาณ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด กรัมค่ะ คลึงแป้งเป็นก้อนกลมๆ วางเรียงลงไปในถาด แล้วหาอะไรคลุมแป้งไว้ค่ะ เมื่อทำแป้งชั้นนอกครบแล้วมาต่อกันที่แป้งชั้นในนะ นำแป้งชั้นในที่พักเรียบร้อยแล้ว มาตัดแบ่งเป็นชิ้นทั้งหมด สิบสอง ชิ้น ชิ้นหนึ่งหนักประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ กรัมค่ะ ปั้นแป้งให้เป็นก้อนกลมๆ วางเรียงลงถาดแล้วหาอะไรคลุมไว้ด้วยนะคะ ทำแบบนี้จนครบ สิบสอง ชิ้น เมื่อแบ่งแป้งชั้นนอกและชั้นในเสร็จเรียบร้อยแล้ว นำแป้งชั้นนอกมา แผ่ออกด้วยมือนะคะ ให้กว้างพอที่จะห่อแป้งชั้นในได้มิด นำแป้งชั้นในมาวางลงไปตรงกลางค่ะ ดึงแป้งชั้นนอกขึ้นมาห่อแป้งชั้นในให้มิดนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วค่ะ ใช้ฝ่ามือนะคะ ค่อยๆคลึงแป้งให้เป็นก้อนกลมๆ ทำแบบนี้ซ้ำไปจนกระทั่งครบทั้งหมด สิบสอง ชิ้น ในระหว่างที่ปั้นหาอะไรคลุมแป้งไว้ตลอดเวลาด้วยนะคะ หลังจากทำครบทั้งหมด สิบสอง ชิ้นแล้ว คลุมแป้งพักทิ้งไว้เป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมงโดยไม่ต้องแช่เย็นนะ มาเตรียมไข่ที่ใช้สำหรับทาหน้าขนมกันค่ะ นำไข่แดงมาหนึ่งฟองเบอร์อะไรก็ได้แต่ป้าใช้เบอร์สองนะจ๊ะ น้ำสะอาด หนึ่งช้อนชาครึ่ง สีผสมอาหารสีน้ำตาลเล็กน้อยค่ะ แนะนำว่าควรจะต้องใส่สีลงไปด้วยนะคะ เพื่อความสวยงามของขนม คนให้เข้ากันหาอะไรคลุมแล้วพักไว้ก่อนค่ะ นำแป้งที่พักไว้เรียบร้อยแล้วมาค่ะ หงายด้านที่ไม่สวยขึ้นกดเบาๆ รีดแป้งจนกระทั่งกว้างพอที่จะห่อไส้ได้ รีดเสร็จแล้วหาอะไรคลุมไว้ด้วยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้แป้งแห้ง ถ้าแป้งแห้งมันจะห่อแล้วแตกง่ายค่ะ แป้งที่รีดแล้วสามารถวางซ้อนทับกันได้นะคะ แต่ว่าวางเบาๆอย่าออกแรงกดนะ มาดูการห่อไส้บ้างค่ะ ขั้นตอนนี้ทำเร็วๆนะคะ เพราะว่าไส้ละลายไวมาก นำแป้งที่รีดแล้ววางเตรียมไว้เลยค่ะ นำไส้ขนมออกมาจากช่องฟรีซ แล้วรีบวางลงไปบนแป้งที่เตรียมไว้ หงายด้านที่เรียบๆไม่มีลายขึ้นนะคะ รวบแป้งขึ้นมาห่อไส้ให้มิด พยายามบีบแป้งให้แน่นไม่ให้มีรูนะคะ ไส้จะได้ไม่ทะลักออกมา ใช้ฝ่ามือช่วยคลึงจัดแต่งทรงค่ะ นำขนมที่ได้ใส่ถ้วยฟอยล์ ป้าใช้ถ้วยฟอยล์เบอร์สามสามหนึ่งเก้านะคะ แนะนำเลยนะคะว่าควรใส่ถ้วยฟอยล์ เพราะว่าเผื่อใครห่อไม่แน่นไส้ทะลักมันจะได้ทะลักอยู่ในถ้วยค่ะ ไม่หกเลอะเทอะไปไหน เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการอบด้วยวิธีการต่างๆกันนะคะ ใครจะอบด้วยเตาอบกดไปดูนาทีที่ เก้าจุดสามหก นะจ๊ะ ถ้าจะอบด้วยหม้ออบลมร้อนกดไปดูนาทีที่ สิบ จุดสามห้า การอบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันอยู่นาทีที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง ส่วนการอบด้วยเตาแก๊สกดไปดูนาทีที่ สิบเอ็ดจุดสี่แปด เมนูนี้ต้องอบเท่านั้นนะจ๊ะ นึ่งไม่ได้ และวิธีการอบอื่นๆนอกเหนือจากนี้ป้าไม่ได้ทดลองไว้จ้า วิธีที่หนึ่ง การอบด้วยเตาอบ วอร์มเตาอบให้เรียบร้อย ใช้ไฟบนล่างในการอบไม่เปิดพัดลมค่ะ อบที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบ นาที จากนั้นนำขนมออกมาจากเตาอบค่ะ ทาไข่ที่เตรียมไว้ลงไป ทาซ้ำสักสองรอบนะคะ เพื่อความสวยงาม จากนั้นโรยตกแต่งด้วยงาขาวค่ะ ไม่มีหรือไม่ชอบไม่ต้องโรยก็ได้นะคะ เมื่อโรยงาเรียบร้อยแล้วนำกลับไปอบที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียสเหมือนเดิมนะคะ อีก ห้า นาที หรือจนกระทั่งสุกตามต้องการ ถ้าใครอบมาแล้วรู้สึกว่าแป้งแห้งเกินไป ไส้ไม่เป็นลาวาสามารถลดเวลาที่ใช้อบ หรือลดอุณหภูมิที่ใช้อบลงได้นะคะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเอ้ยแป้งไม่สุกก็เพิ่มเวลาอบได้นะจ๊ะ เนื่องจากว่าเตาแต่ละตัวแต่ละบ้านไม่เหมือนกันค่ะ ต้องหัดสังเกตเนื้อขนมของตัวเองด้วยนะ การอบด้วยหม้ออบลมร้อน วอร์มหม้ออบลมร้อนให้เรียบร้อยตามคู่มือค่ะ จากนั้นนำขนมเข้าอบที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบ นาที เมื่อครบ สิบ นาทีนำขนมออกมาทาหน้าด้วยไข่ที่เตรียมไว้ ทาซ้ำสองรอบนะคะ โรยงาขาวตามชอบ ถ้าไม่ชอบไม่โรยก็ได้จ้า นำขนมกลับไปอบต่ออีก ห้า นาที หรือจนกระทั่งสุกตามต้องการ เตาใครเตามันระยะเวลาที่ใช้อบอาจแตกต่างกันนะจ๊ะ มาต่อกันที่การอบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ วอร์มหม้อทอดไร้น้ำมันให้เรียบร้อยตามคู่มือ จากนั้นอบที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบ นาที เมื่อครบเวลานำขนมออกมา ทาหน้าขนมด้วยไข่ที่เตรียมไว้ โดยให้ทาซ้ำทั้งหมด สอง รอบค่ะ เพื่อความสวยงาม โรยด้วยงาขาวตามชอบ จากนั้นนำขนมกลับเข้าไปอบต่ออีก ห้า นาที หรือจนกระทั่งสุกตามต้องการ เตาใครเตามันนะคะ ระยะเวลาที่ใช้อบอาจแตกต่างกันจ้า มาต่อกันที่การอบด้วยเตาแก๊ส นำหม้อหรือกระทะมาแนะนำว่าให้เลือกแบบที่ก้นหนาหน่อยนะคะ จากนั้นวางตะแกรงเหล็กลงไป ถ้าไม่มีตะแกรงเหล็กให้ใช้ภาชนะที่ทนความร้อนได้ค่ะ จากนั้นปิดฝาให้สนิทเลยนะคะ เปิดแก๊สใช้ไฟแรงสุดเป็นเวลา หนึ่ง นาที จากนั้นค่ะเปิดฝาออกรีบนำขนมวางลงไปแล้วรีบปิดฝา ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะในการอบเป็นเวลา สิบ นาที เมื่อครบเวลาค่ะ รีบนำขนมออกมา แล้วทาด้วยไข่ที่เตรียมไว้โดยให้ทาซ้ำสองรอบนะคะ โรยงาขาวตามชอบไม่โรยก็ได้ นำกลับไปอบด้วยไฟกลางค่อนอ่อนอีก สาม นาทีหรือจนกระทั่งสุก อย่าอบนานเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวก้นเขาจะไหม้นะคะ ลองเปิดออกมาแล้วแตะดูค่ะ หน้าที่เป็นไข่เนี่ยควรจะแห้งไม่ติดมือ การอบด้วยเตาแก๊สต้องหัดสังเกตเนื้อขนมของตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าความแรงแก๊สแต่ละบ้านไม่เท่ากันแน่นอนค่ะ ถ้าเกิดว่าอบออกมาแล้วแป้งไหม้ขนมแห้งเกินไปให้ลดเวลาในการอบ หรือลดความแรงของไฟลง ถ้าอบออกมาแล้วไม่สุกให้เพิ่มเวลาในการอบหรือเพิ่มความแรงของไฟเอานะจ๊ะ ขนมที่อบได้ค่ะจะดูเงาสวยแล้วเมื่อเอานิ้วจิ้มลงไปนะจะสัมผัสได้เลยถึงลาวาที่ซ่อนอยู่ข้างใน อย่ากดเพลินเดี๋ยวมันจะแตกโผล่ออกมาค่ะ แนะนำว่าให้ตักกินในถ้วยเลยนะคะ ลาวาจะได้ไม่หกเลอะเทอะ ถัดมาไปดูต้นทุนวัตถุดิบกันค่ะ เริ่มที่ต้นทุนวัตถุดิบตัวไส้ขนมก่อนนะคะ ผงโกโก้ แปดบาทห้าสิบหกสตางค์ แป้งข้าวโพดกะเอาว่าสัก ห้าสิบ สตางค์ เนยโฮมเฟรชโก สิบ บาท ยี่สิบ สตางค์ ป้าซื้อมากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ยังไงในเรื่องของราคาลองเช็คกับร้านวัตถุดิบเบเกอรี่ใกล้บ้านดูอีกทีนะคะ เพราะว่าราคาแต่ละที่อาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยจ้า เนยโฮมเฟรชโกเนี่ยเขาผลิตด้วยกรรมวิธี Sweet Cream Process โดยใช้ครีมที่ปั่นแยกจากนมสดเป็นวัตถุดิบ เติมไขมันเนยคุณภาพสูงที่นำเข้าจากแหล่งผลิตที่มีชื่อเสียง เติมเชื้อหมักสายพันธุ์พิเศษ หมักโดยควบคุมอุณหภูมิ ยืดระยะเวลาการหมักให้นานขึ้น เพื่อกลิ่นหอมและรสชาตินุ่มนวลกลมกล่อม เนยโฮมเฟรชโกจึงเป็นต้นแบบของเนยแท้ที่ยังคงยึดมั่นทั้งวัตถุดิบที่ใช้ และกระบวนการกรรมวิธีแบบดั้งเดิม ยังไงอย่าลืมลองใช้เนยโฮมเฟรชโกเหมือนป้าดูนะคะ น้ำตาลทรายตีไป สองบาทห้าสิบสตางค์ กลิ่นวานิลา ห้าสิบ สตางค์ เกลือ ยี่สิบห้า สตางค์ นมข้นจืด สิบเอ็ดบาทหกสิบ สตางค์ รวม สามสิบสี่บาทสิบเอ็ด สตางค์ สำหรับต้นทุนวัตถุดิบไส้ขนม ต้นทุนวัตถุดิบแป้งชั้นนอกค่ะ ผงโกโก้ หกบาทสี่สิบสอง สตางค์ น้ำตาลทราย หนึ่งบาทยี่สิบ สตางค์ แป้งสาลีอเนกประสงค์ ห้าบาทหกสิบเจ็ด สตางค์ เนยโฮมเฟรชโก ห้าบาทสิบ สตางค์ ไข่ไก่สองฟอง เจ็ดบาท น้ำเย็นกะเอาว่าสัก ห้าสิบ สตางค์ รวมต้นทุนวัตถุดิบสำหรับแป้งชั้นนอกจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าบาทแปดสิบเก้า สตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบแป้งชั้นในค่ะ ผงโกโก้ สองบาทสิบสี่สตางค์ แป้งสาลีอเนกประสงค์ สองบาทเจ็ดสิบสตางค์ เนยโฮมเฟรชโก สิบบาทยี่สิบสตางค์ รวมต้นทุนวัตถุดิบสำหรับแป้งชั้นใน สิบห้าบาทสี่สตางค์ ตัวต้นทุนวัตถุดิบไข่ผสมสีที่ใช้ทาหน้าขนมป้าตีไปว่า ห้าบาทนะคะ งาขาวที่ใช้โรยหน้าขนมป้าตีไปว่า หกบาทค่ะ เอาต้นทุนวัตถุดิบแป้งชั้นนอก แป้งชั้นใน ไส้ ไข่ที่ใช้ทาหน้า และงารวมกันนะคะ จะอยู่ที่ แปดสิบหกบาทกับสี่สตางค์ หนึ่งสูตรทำขนมได้ทั้งหมด สิบสอง ชิ้น ดังนั้นต้นทุนค่าขนมต่อชิ้นจะอยู่ที่ เจ็ดบาทสิบเจ็ดสตางค์ ยังไม่รวมค่าถ้วยฟอยล์นะจ๊ะ ถ้วยฟอยล์เบอร์ สามสามหนึ่งเก้า รวมฝาแบบที่ป้าใช้ในคลิปนี้ค่ะ จะตกอยู่ที่ชุดละ สาม บาท ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบขนมรวมถ้วยและฝาจะอยู่ที่ สิบบาทสิบเจ็ดสตางค์ต่อชิ้น ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากัน แนะนำให้คิดเองอีกทีนะคะ และในคลิปนี้คิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น อะไรไม่ได้เขียนแปลว่ายังไม่ได้คิดให้ และยังไม่รวมค่าที่ ค่าแรง ค่าแก๊ส ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าจิปาถะอื่นๆ ราคาขายขายกี่บาทดี ถ้าเป็นป้าป้าจะขายชิ้นละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาท และแน่นอนไม่ต้องเชื่อที่ป้าบอกค่ะ เพราะต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากัน กำไรที่พอใจก็แตกต่างกัน ดังนั้นแนะนำว่าให้คิดและคำนวณต้นทุน บวกกำไรที่พอใจแล้วตั้งเป็นราคาขายได้เลยค่ะ ขนมที่ทำแล้วเก็บได้นานไหม ป้าทดลองเก็บนอกตู้เย็นมา สอง วันไม่เสีย ทดลองเก็บในตู้เย็น สี่ วันไม่เสียนะคะ ใส่กล่องปิดฝาให้เรียบร้อยนะ ขนมที่เก็บไว้นอกตู้เย็นนะคะ แป้งแข็งขึ้นค่ะ แต่ด้านในยังคงเป็นลาวาอยู่ ส่วนขนมที่เก็บไว้ในตู้เย็น เมื่อนำออกมาจากตู้เย็นใหม่ๆ แป้งแข็งขึ้นเหมือนกัน แต่เมื่อคลายเย็นเขาจะค่อยๆนิ่มลงค่ะ ในเรื่องของระยะเวลาที่เก็บรักษานะคะ ป้าอยากแนะนำว่าให้ทดลองด้วยตัวเองอีกทีค่ะ เพราะว่ามันมีหลายปัจจัยที่ส่งผลต่อการเก็บรักษา แล้วสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ